ผีมาแหม
ทำทำยังไง
อยู่ท่านี่แหม
ทำท่าไปไหน ฮะ
อยู่ท่านี่ตอนฝันแหม
นอนกับผีนะ
เออ แล้วก็บ่ได้ก็เลยว่าโอ๊ยว่าจั่งซี้ผู้หญิงคนนี้ก็บ่รู้จักเนาะ
โอ
สง้สัยเพิ่นสิเสียจั่งใดแล้วบ่รู้จักเด้อ
เฮ็ดจังไดก็เจ้เฮ็ดจังไดก็
เฮ็ดจั่งซี้แหม
เออ
เฮ็ดจังซั่นบ่ครับ ไปนอนกับผีโอ้นอนท่านี่บ่ครับ
ผีผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
อื
โอ้
ม
ตีเป็นตัวไหนเจ๊
สี่สี่
ปาดกี่งวดแล้วเจ๊ถูกมาเนี่ย
สี่งวดนี่
โอ
สี่สี่ตัวเดียวเลยตี
้ โอ้
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ที่แล้วนี่คือจังๆเลยบ่เจ๊
ว้ายงวดที่แล้วก็ได้เนาะ
อืม
อุ้ย
หกสองบอกงวดที่แล้ว
งวดหกสองแล้วงวด
ครับ งวดหกสอง
อืม
เมื่อกี้
งวดเมื่อกี้อีกสี่สี่เต็มเต็ม
โอ้ ว้าว
จักงวดติดแล้วเจ้นี่
โอ้โอ้มันได้สองสามงวดมาแล้วเด้
เออสองสามงวด
ครับ
เออ
ติดแล้วเอ้า
ฝันว่าว่าได้ฝันอันนั้นฝันอันนี้นี่โอ้ยนอนไปนอนมาก็ฝันเฉย
ฝันว่าจังไดเจ๊งวดเมื่อกี้เนี่ย
ฮะฝันว่าเจะของไปกับเขา
ฮะ
นั่นกับผู้หญิง
ว่า
ผู้หญิงกับผู้หญิงนอนนำกัน
เป็นจั่งใดผู้หญิงงามบ่ผู้หญิง
งามอยู่
เป็นไปนอนนำล่ะติ
จักไปจังไดมาจังไดเราบ่เคยเห็นหน้าเขาหรือว่าเฮ้ยว่าซั่น
เออ
นอนนำเขาเฉยแหม
อืม
ก็ว่าเขาแล้วซั่นแล้วอิหยังอะว่าจั่งซี้แล้วแล้ว
อิหยังเนาะบาดก็คือคิดแต่เนาะบาด
เออ
โอ้แล้วนี่เนาะ
คิดหลาย ก็เลยบ่อยากออกฮอดก็เลยบ่อยากบอกไผ
ครับ
มันบ่เคยฝันแหม
ฝันอยู่ฝันกินตอนไหน
แม่นไปอยู่ฝันอยู่ไปอยู่หั้นฝันอีหลีฝัน
ฝันได้ว่าได้นอนกับผู้หญิง
แม่น
แล้ว
แล้ว
เออ
มันมันก็จั่งซี้เนาะ
เออ
ก็ตีเอาแล้วบัดนี้ก็ตีเป็นสี่สี่เลยแหม
จังไดจังได เออ
มันเป็นคู่กันเลยแหมจั่งซี้แหม มันอยู่ท่านี้แหมจั่งซี้
เออ
จะได้ตีเป็นซีซีเลย
ตีเป็นสี่สี่ออกมาเลยแหมโอ๊ยบ่ได้กลับบ่ได้หยังเลยสี่สี่ตัวเดียวเลยแหม
ครับ
โอ้
อันนี้คือรอบที่ผ่านมาเนาะ
แม่น บัดนี้เลย
เจ้าได้หลายปานใดล่ะ
ข้อยซื้อบ่หลายข้อยซื้อบ่หลาย
จักหมื่น
เอาวันวันที่สิบหกนี่เจ๊ฝันไป
โอ้ สองสองหมื่นขึ้นอยู่เดะล่ะ
ทองมันขึ้นอยู่
แม่น
วันที่สิบหกนี่เจ๊
งวดนี้ได้บาด
วันที่สิบหกนี่โอ้นี่เลขมัก
เอาฝันบ่
บ่ฝันแต่ว่ามัก
มันมาจากไหนเลขมักเนี่ยเจ๊
เอา มาจังไหนไปจังไหนมาจังไหน
โอ๊ยไปนั่งอยู่พู้นล่ะ
ครับ
มื้อเช้านี้
นั่งอยู่สวน
เออเออ
เออไปนั่งอยู่สวนก็เลยไปเบิ่งเพิ่นน่ะบูชาย่าสองนางนางมามาแม่นบ่
อืม
ก็เลยไปเบิ่งก็เลยย่างไปเบิ่งก็เลยเห็น
ครับ
เห็นเป็นโตเลยแหม
โอ
มันเป็นโตเลย
้
แม่น
มาแล้วมาแล้วเป็นตัว
ก็เลยว่าหือว่ามันแม่นอยู่บ่ว่าซั้น
เออ
ครับ
ก็เลยย่างหนีย่างหนีไปเอาข้าวให้หมาเนาะ
ตัวสีไหนครับเจ๊
บัดนี้ก็ย่างสีแดงอะเดะ
สีแดง
โอ้
บัดนี้ย่างมามันแม่นอยู่บ่ว่าซั้นฮะบ่แน่ใจก็ย่างไปอีกก็ยังมีคือเก่า
เห็นสามตัวหรือสองตัวเจ๊
จริงจริงแล้วเห็นเจ็ดหนึ่งศูนย์สามตัว
วุ้ย
โอ้
เจ็ดหนึ่งศูนย์
แดงจึ้งครึ่ง
แม่นเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อืม
ศูนย์เลย
ชัดเจนบ่
ชัดคักเลยเจ็ดหนึ่งศูนย์ จั่งใดไปมักไปเห็นนำมื้อเช้านี้ก็ดาย
เห็นแล้วมักเจ้าเลยบ่เจ๊
โอ๊ย มักหั้นแหล้ว เอาอีกซั้นดอก เอาอีกจัดอีก
อ่าจัดอีกสิจัดอีกคือเก่า
เออ
อืม
ตัด
เจ็ดหนึ่งศูนย์ว่ะ อยู่หม้องแอวเพิ่นพอดีแหม หม้องนี้แหม
เออ
โอ้ จั่งซี้
อันนี้ไม่ได้ฝัน
บ่ เห็นเลย
เห็นจะจะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์เลย
โอ้
ท่านเว้าสู่ผู้ใดฟังไปนี่
บ่
อืมเก็บเป็นความลับ
แม่น
เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่ป่ะเจ๊
เพิ่งเห็นมื้อเช้านี่
โอ้เสียก็บ่รู้
เพราะว่าผมอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ด้วยกันนี่แหละครับ
เออ เจ็ดหนึ่งศูนย์อยู่แอวเพิ่นพอดี เอาน้ำไปรดเพิ่นแหม
อ้าว
กำลังสิเอาน้ำไป
ครับ
รดเพิ่นมื้อเช้าเนี่ย
ครับ
เพิ่นเลย เฮ้อ เลยว่าจั่งซี้มันแม่นอยู่บ่เลยว่า หันไปก็เจ็ดหนึ่งศูนย์คือเก่า
โอ้ ตัวบักใหญ่เขียนงามปานหยัง
โอ๊ย เลขเจ็ดนอนอยู่ท่านี้เห็นบ่ เลขเจ็ดนอน แล้วก็เลขหนึ่งอยู่กลาง แล้วก็เลขศูนย์อยู่นี่ มันอยู่จั่งซี้แหม
โอ
โอ๊ะ
้
ก็เลยเบิ่ง ใส่แว่นตาเบิ่งก็โตใหญ่เนาะ หู มันก็แม่นเจ็ดหนึ่งศูนย์อยู่
ย่างหนีแล้วกลับขึ้นมายังเห็นคือเก่าอยู่
คือเก่าเจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับ
อืม แปลว่าเพิ่นให้แล้วซั้นว่าซั้น
อืม
นั่นแหละ ก็เลยมั่นใจแล้วล่ะ ก็สิเอาอยู่ดอก
จัดหนักเลย
ว้าย สามตัวพู้นเนาะ เอาอยู่ดอก
รอบที่แล้วเนาะฝันไปนอนกับผีเนาะ
เนาะ
จัญไรบ่ว่าจั่งใดเจ้าของมันเป็นไปเองทั่วทีปเนาะ
ไม่ใช่เจ้าคิดหลายป่ะเจ๊
หาเนาะบ่ หา หานาทีก็นอนแหม ก็เสียบ
เออ
โอ้เสียบซื่อ
ได้แหม
ๆ เนี่ย
เสียบเสียบกับฝัน
เออ
อืม
ฝัน ถ้าแม่นครึ้มครึ้มแหน่เด้อ ฝันโลดเด้อ ฝันยาวเลยเด้อ
เออ
แต่นี่เนี่ยอ่าน
ห้านาทีก็ฝันได้
ห้านาทีก็ฝันเลย
เล่นบ่
ไปนอนอยู่หั้น ไผไปนอนลองเบิ่งแหม ฝันโลด
อื
รีบเฮ็ดเออ
ม
รู้เรื่องเลย
สามงวดแล้วป่ะเจ๊
สามงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่สี่
แม่น
ว่ากล้าไปนอนละย่านฝันเห็นผี
โอ๊ย บ่ต้องห่วงดอกอยู่หั้น
อืม
ซุมื้อ
งามงามไหม
หะ ผู้งามอยู่
เป็นตาเสียไปนอนบ่ติ
เออ มันบ่เคยเห็นหน้าเขาแหม
เออ
บ่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย
อืม
อืม
ก็สิแม่นเพิ่นอยู่แถวนั้นล่ะมั้ง
คือเจนุชจะสัมผัสได้ตลอดเนาะ
แม่น มื้อนั้นสองนาทีเนาะ มันลูบหน้าเราเฉยแหม ลูบหน้าอยู่แหม ผู้หญิงแหม
อ
เออ
ืม
มันลูบหน้าแหม รู้เมื่อขึ้น ฮ้วย แล้วมาลูบหน้าอิหยังอีกเลยว่าจั่งซี้
อ
เจี๊ยบบ่ถามืบ่ว่ามาหยังบ่ได้
ม
อือ บ่ได้ถามแหล้ว ก็รู้เมื่อก็รู้ว่าเขามาลูบหน้าเจ้าของแล้ว
ครับ
สงสัยอยู่หั้นผู้หญิงเป็นแม่หม้ายหลายอยู่เดะ ไส สงสัยสิเป็นเมืองแม่หม้ายเดะบุ
เป็นเมืองแม่ไม้นะเจ๊เนาะ
อยู่ไสอยู่ที่
อืม อยู่ที่มีเมืองแม่หม้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า อยู่ที่ลานพญานาคแม่นบ่
เรียกรับแรกบ่
จ้า เมืองลับแล ไปงานเพิ่นคือจั่งงานมหรสพเนาะ
เมืองลับแล
มีแต่ผู้หญิงแหม
โอ
อืม
เป็นก้ษัตริย์อยู่หั้น ผู้หญิงเป็นกษัตริย์เด้อ
ในฝัน ในฝันแมันบ่ครับ
ในฝัน มีแต่ผู้หญิงหมดเลย เป็นกษัตริย์อยู่หั้นน่ะ ผู้หญิง
หลายบ่
หลาย หมดเมืองเลยนะ
คล้ายๆว่าเป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่า แม่น เป็นเมืองเก่าสมัยก่อนเลย
เมืองลับแลแหล้วบ่มีผู้ชายเนาะ
ว้าย เต็มเต็มเลยแหละ ไปนอนน่ะ ลองเบิ่งเถอะแหม
เต็มเต็มเลยตีเมืองลับแลให้โอปอแล้วไปนอนบ้าน
เต็มเต็ม ผู้ใดกล้า เขายังถามว่า
เขาชอบตัวตัวใหญ่
เขายังถามว่าเจ้าคืออยู่ได้ว่าซั้น เอ้า ข้อยก็อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อยแหล้ว เลยว่า ข้อยก็อยู่ได้ว่า
โอ้ ก็มีคนเจอหลายคนว่าเจ๊
อืม โอ้ มีคนเจอหลายเด้อ
อืม
ขนาดเจ้าของเพิ่นเนาะ ยังบ่กล้าเข้าไปอะ
อ่า
ย้านอะ
อื ม
เจ๊ว่าย่านบ่เจ๊
ขนาดขายเอาเดะ
เจ๊ว่าย่านบ่ครับ
ไม่ธรรมดา
เจ้าของเก่าเพิ่น เจ้าของผู้เก่าเพิ่นบ่
แม่น เพิ่นย้านแหม ชวนเข้าไปก็บ่ไป บ่บ่บ่
อืม
ตัวนี้
บ่ไปเอื้อยเพิ่นว่า
ตัวนี้เป็นเลขชอบซื่อๆบ่เจ๊
อันนี้เลขชอบ
คิดจั่งใดคือชอบบัดนี้
ชอบเลขเห็น
ว้าย ก็ยังว่าเห็นแล้วก็ชอบเลยแหม
เห็นอยู่ไสครับบัด
เห็นอยู่ใน อั่น ย่าสองนางเพิ่นอยู่แอวเพิ่นแหม
เห็นอยู่ที่เอวย่าสองนาง
ใช่
ทุกวันเห็นบ่ครับ นี่มีหัวแต่เห็นมือนี่
เพิ่งแต่เห็น เพิ่นเอามาเพิ่งแต่เห็นเลย
อืม
เพิ่นเอามาเมื่อวานนี้เพิ่นไป
เพิ่นไปเชิญย่าสองนางมา
เพิ่นไปเชิญมา เออ เพิ่นไปเชิญมา เพิ่งเห็นมื้อเช้านี่ ไปผู้เดียวก็เลยเห็น
เพิ่นมามื้อวานนี้
จ้ะ
มื้อนี้ก็เห็นเลย
เห็นเลย เลยว่าฮ้วยเลยว่า เอาผู้เดียวอีกบ่ว่านี่
ไม่ยาวผู้เดียวเด้อเอาแบ่งปันพี่น้อง FC นำได้แม่ล่ะเนาะ
แบ่งปัน FC นำแหน่
เพิ่นบัดบอกเป็นจั่งซั้นน่ะแหม โอ้ ก็เลยว่าก็สิเอาอยู่มั่นใจอยู่เดะ ก็นั่นอยู่
เป็นเลขบังเอิญเนาะบังเอิญที่เห็น
มัก เลขบังเอิญ ใช่ เลขบังเอิญที่เห็น
เพราะว่าคนธรรมดาสิบ่เห็นเดะ
ครับ
ใช่
เจ๊นุชนี่เป็นคนมีเซนส์นะครับ
บ่แหล้ว อืม
คนมีเซนส์ถึงเห็นเดะ
ใช่
อยู่ซื่อๆสิไปเห็นเลขบ่เห็นเดะ
บังเอิญบังเอิญ
บ่
นอกจากเราสิเขียนไว้เท่านั้นไป
ใช่
ครับ
เบิ่งจั่งสิเห็น
บ่ ถ้าบ่อีหลีบ่เห็นเด้อ
แม่นแม่น
รอบก่อนผีมาลูบหน้า
บ่อีหลีก็บ่เห็น เออ
รอบนี้ผีมานอนด้วย
เออ ก็สิแม่นผู้เดียวกันเลยบุนี่
ผู้เดียวกันนั่นล่ะ
แต่เพิ่นยามเด้เนาะเจ๊เนาะ
โอ๊ย บ่รู้กัน
ไม่ใช่ติด ไม่ใช่ติดใจไปแอบนอนอีกบ่เจ๊
บ่
บ่
บ่เจ๊ยามบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ยัง โอ้ ก็ว่าทันได้บ่กล้านอนปานใดเดะ บ่ทันได้นอน
อืม คันเสียบไปนี่แม่นโลดติ
อืม พยายามนั่งเก้าอี้ สิบ่พยายามนอนเปล
อืม
อืม
โอ้คันจะฟันนี่ไปรถมันบ่เจ๊
ไปเลย ยาวเลย
นอนลงได้การรถอยู่หั่น
ไปได้การเลย
โอ
อืม ไปเที่ยวเลย
้ แปลกเนาะเป็นเรื่องที่แปลกคือกันเด้
เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเดะ เป็นเมืองโบราณด้วย ผู้หญิงก็เป็นกษัตริย์ด้วยนะ เป็นของแบบตั้งแต่สมัยพู้นล่ะ
แต่ว่า
คน
โอ
แต่ว่าก็คักอยู่
ดึกดำบรรพ์พู้นน่ะ
๊ย แปลว่าเมืองลับแล
เจ๊ก็ฝันแล้วก็หมานพร้อม
เมืองลับแลอีหลีเว้ย
เมืองลับแล
อืม
โอ้
แล้วถามว่ามื้อนั้นก็มาขอคำหมากเนาะ
เมืองลับแล
มีแต่ผู้หญิงแหม
ครับ
ฟ้าวไปฟ้าวไปฟ้าวฟ้าวฟ้าวว่าซั้น
อืม
ข้อยสิเฮ็ดคำหมากคำพลูข้อยไปก่อนเด้อว่าซั้น
อืม
มีแต่เฮ็ดไปหยังว่าซั้น ไปงานกษัตริย์เพิ่นอั่น มีไป ไป อั่น ไปอิหยังเพิ่นว่า กษัตริย์เพิ่นสิขึ้นครองเมืองหรืออิหยังนี่แหละ เพิ่นเว้าในความฝันนั่นแหม
กษัตริย์ก็เป็นผู้หญิงแม่นบ่ครับอยู่หั้น
มีแต่ผู้หญิง เป็นเมืองใหญ่
เมืองลับแล เมืองลับแล
นั่นล่ะ
พอ
เมือง
ก็เลย
เขียนไป
มักตัวนี้ ตัวนี้
มันก็ได้เอานำบ่ปอก็ได้
ละเอียดดิ
บ่อันนั้นๆๆเอา
พยายามก็สิบ่อยากนอนปานใดดอก
เอาตัวใหญ่ๆแหน่จุ๋มให้เจนุชเพิ่นจับให้นะมีหยังประกาศบ่ค่อยออก
เอายกตัวเลขโชว์เนาะเจนุชเนาะ
อืม
โอ๊ย
เลขชอบเลขที่เห็น
เลขก็เข้าอยู่เนาะสิบ่ได้โตนน้ำอีกบ่ฮึมื้อนี้
อ่า จะต้นน้ำบ่เจ๊
ก็สิโตนตั่ว
ตรวจสอบนะครับถือบ่
หรือว่า
ฮะเบิกทรัพย์พาโตนก็สิได้โตนตั่ว
อืม
โอ้ยได้โตนน้ำใสอีกแล้วดอก
เบิ่งแหน่ถือบ่น่ะ
ถือบ่
ถูกไหม
ถูก
นี่ของเจนุชเด้อครับต่องวดนะครับ
ต่องวดเจ๊นุช
อันนี้ว่าแม่นเลขฝัน เป็นเลขเห็นเลขชอบมันว่าเจนุช
จ้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ด.